กับกรณีรถทัวร์นำคนไทยไปเที่ยว malaysia แล้วก็ขากลับลงจากเขาเหมือนกันอุบัติเหตุรถทัวร์คว่ำมีคนไทยเสียชีวิต
ครับ
20 กว่าคนเนี่ยนะคะเป็นคนไทย 25 คน malaysia 2 คนรวมแล้วเสียชีวิต 27 จากที่ไปกันทั้งหมดเนี่ย37 คน คนไทยทำหน้าที่มัคคุเทศก์ด้วย ความคืบหน้าล่าสุดนะคะทางเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์จาก malaysia คุณธนดวงรัตน์บอกว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบทางการ malaysia ให้ความสำคัญมากเนื่องจากกระทบกับการท่องเที่ยวได้แสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียด้วยท่านทูตธนเล่าให้ฟังนะคะว่าไปที่โรงพยาบาลอีโปรัฐเปรักไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ 10 คนในจำนวนนี้ 1 คนยังรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ส่วนที่เหลือบาดเจ็บเชื่อว่าจะกลับบ้านได้ภายใน 1-2 วันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่ามีคนไทยประสบเหตุครั้งใหญ่ที่สุดใน malaysia สถานทูตได้เข้าให้ความช่วยเหลือแล้วก็จะนำร่างผู้เสียชีวิตคนไทยทั้ง 25 คนกลับประเทศให้เร็วที่สุดในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศรองอธิบดีกรมสารนิเทศคุณธานีทองภักดี บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางการ malaysia กำลังพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลผู้เสียชีวิตนะคะในจำนวนนี้มี 6 คนที่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครทางเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ก็ร่วมตรวจสอบด้วยสถานทูตไทยจะออกใบมรณบัตรให้ก่อนนะก่อนจะส่งศพกลับประเทศไทยทางกระทรวงการต่างประเทศได้ประสานไปยังกองทัพอากาศในการจัดเตรียมเครื่องบิน 432 ลำบินไปรับศพจะออกบน6ช่วงสายๆของวันนี้นะคะวันพุธ 22 ธันวาคมคือวันนี้ไปยังสนามบินซูบังตั้งอยู่ชานกรุงกัวลาลัมเปอร์ห่างจากอีโปเนี่ยประมาณ 200 กิโลเมตรนอกเหนือจากนี้เองเนี่ยทางกรมคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศก็ประสานไปยังญาติผู้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะได้อนุญาตให้ญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเดินทางร่วมกับคณะได้รายละ2คนโดยญาติผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็แจ้งมานะคะว่าจะเดินทางไปกับเครื่องบิน 430 บางส่วนก็ขอรอรับศพอยู่ที่กรุงเทพ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็บอกว่าในอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมีข้าราชการสังกัดกระทรวงสาธารณสุข2คนด้วยกันนะคะที่เสียชีวิตมีคุณมริวรรณเมฆมหพรหมอายุ 53 ปีเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษปฏิบัติการหัวหน้าฝ่ายสุขภาพจิตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์เสียชีวิตพร้อมสามีเลยค่ะแล้วก็มีคุณณัฐยาอินยิ้มอายุ 50 ปีเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการปฏิบัติงานสถานีอนามัยราหุลที่เพชรบูรณ์เหมือนกันนะคะบาดเจ็บอีก1คนในส่วนของข้าราชการสาธารณสุขคือคุณธันวรัตน์ภูลแสงบาดเจ็บที่สะโพกที่กระดูกสะโพกนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพวิชำนาญการอยู่ที่โรงพยาบาลตะกั่วป่าจังหวัดพังงา วันนี้ก็จะเดินทางกลับประเทศไทยนะในส่วนของทั้ง
อืม ใช่ครับ
25 ท่านที่เสียชีวิตค่ะ
ก็ยังขวัญเสียอยู่